กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โดยนายสมหมาย กิตติยากุล ผู้อำนวยการสำนักแผนงานและสารสนเทศ รักษาราชการแทนรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ และนายพสิทธิ์ เอียวพานิช ผู้อำนวยการส่วนการเจ้าหน้าที่ ร่วมกับสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย โดยนายชาตรี ศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิง พร้อมด้วยบริษัทปราจีนกรีนเอิร์ธ จำกัด และสโมสรวนกร แถลงข่าวจัดงานคอนเสิร์ตการกุศล หารายได้เข้ากองทุนสวัสดิการ กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพื่อใช้ประโยชน์ต่างๆ เช่น ประกันอุบัติเหตุพนักงานพิทักษ์ป่า จ่ายเงินเยียวยากรณีเจ้าหน้าที่ประสบเหตุได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต งานคอนเสิร์ตครั้งนี้จัดขึ้นที่เดอะเวโรนา ตำบลบุพราหมณ์ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา หนึ่งนาฬิกาของวันรุ่งขึ้น โดยมีศิลปินมากมายมามอบความสุขให้กับผู้เข้าชม อาทิ เอ๊ะ จิรากร สมพิทักษ์ หนุ่ย อำพลลำพูน และกบวงไมโคร พร้อมทั้งวงมอคค่าการ์เด้น และจ๊ะคันหู บัตรเข้าชมคอนเสิร์ตราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถซื้อได้ที่สโมสรวนกร ภายในกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรุงเทพ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบแปดนาฬิกา หางบัตรทุกใบสามารถลุ้นโชค รถกระบะโตโยต้า หนึ่งคัน รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้า สามคัน โทรศัพท์ ไอโฟน ห้า จำนวน สาม เครื่อง และโทรทัศน์สี สามสิบสอง นิ้ว จำนวน ห้า เครื่อง
ก็การจัดคอนเสิร์ตของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในครั้งนี้ วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะจัดหารายได้ มา ทำประกันชีวิตให้กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ซึ่งเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเนี่ยก็ทำงานในพื้นที่ธุรกันดารแล้วก็เสี่ยงภัยแล้วก็เจอภัยต่างๆอยู่ตลอดเวลาครับ ประการที่สองก็คือเพื่อที่จะสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนให้กับผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยได้ได้ได้มีความรู้สึกที่จะต้อง ดูแลรักษาป่าอนุรักษ์ป่าให้ยั่งยืนตลอดไป และประการที่สามก็คือว่าเราต้องการ การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาครัฐภาคเอกชนและหน่วยงานต่างๆให้ช่วยกัน สนับสนุน เพื่อให้ ให้การอนุรักษ์ป่าเนี่ยเกิดมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับ
อย่างน้อยๆก็มีส่วนร่วมกับทางกรมอุทยานป่าไม้แล้วก็คุณโชติอนันต์แล้วก็น้องๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็อยากให้สื่อนะฮะเชิญประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะให้คนเนี่ยเข้ามามีจิตกุศลในการเอ่อเอ่อเข้าร่วมในการชมแล้วก็ดูคอนเสิร์ตแล้วก็เป็นการ ร่วมกันนะฮะในแง่ของการที่จะช่วยเหลือผู้พิทักษ์ป่าซึ่งน่าสงสารอันนี้นะฮะพูดตรงว่าผมได้เห็นลักษณะที่ว่าผู้พิทักษ์ป่าเนี่ยเสียสละเป็นอย่างมากนะครับซึ่งไม่ใช่สะดวกสบายเลยอย่างน้อยๆเราอยู่ด้านหลังเนี่ยก็ยังช่วยกันเยียวยากันได้บ้างนะครับตรงนี้ผมก็เรียนท่านประธานสวัสดิการของกรมอุทยานนะครับว่า ในส่วนนี้เป็นเริ่มจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองในการที่จะหารายได้ของสวัสดิการ ซึ่งยังมีหลายจุดที่เราทำได้นะครับ เป็นประโยชน์สำหรับ ประชาชนประชาชนชาวไทยด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆได้เข้าเข้าไปได้สัมผัสกับธรรมชาติมากขึ้นนะฮะทั้งการท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็ต้องฝากอันนี้เป็นความคิดของคุณ